แน่นมากเลย
แน่นมาก
ใช่ เปิดอีกโลกนึงเลยครับ
ครับ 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 สวัสดีครับ
ครับ
ครับ คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อรณพัฒน์ครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อเทพ
พี่เทพนะครับ
ครับ
พี่เทพปัจจุบันประกอบอาชีพอะไรอยู่เอ่ย
ตอนนี้ผมเป็นพนักงานบริษัทครับ
ครับ พี่เทพคิดยังไงกับเนื้อหาที่ได้เรียนไปตั้งแต่ช่วงเช้าบ้างครับ
ตอนนี้ก็มีความรู้อีกเยอะเลยครับ
ครับ
แน่นมากเลย
แน่นมาก
ใช่ เปิดอีกโลกนึงเลยครับ
ครับ ครับ
สามารถนำไปต่อยอดได้เลยครับ
ก็คือ ได้เรียนรู้กระบวนการตั้งแต่การวิเคราะห์ความเสี่ยงตั้งแต่ต้นจนจบเลยเนาะครับวันนี้นะครับ
ใช่ครับใช่
แล้วสุดท้ายนี้พี่เทพอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆเนาะนะครับ ที่คิดว่านะครับอยากจะลงเรียนกับทางสถาบันในส่วนของคอร์ส VIP Coaching บ้างครับ
อ๋อก็อยากให้คนไหนที่สนใจจะเรียนนะครับ ตัวนี้สามารถทำให้เราได้เรียนรู้หลายๆอย่างเลยครับ สามารถเปิดโลกให้เราแล้วก็สามารถให้เราเรียนรู้ได้ว่าการจะทำนะได้กำไรยังไงขาดทุน
ครับ
หรือไม่ขาดทุนหรือว่าโครงการเราจะไปต่อได้หรือไม่แค่นี้ครับ
เรียกได้ว่ารู้ต้นทุนตั้งแต่บนกระดาษเลยทีเดียว
ใช่ครับ <laughs> ใช่
นะครับ ยังไงก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่เทพมากๆนะครับ ที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบัน